แล้วก็วิธีการปฏิบัติที่พวกเราทั้งหลายจะนำไปปฏิบัติ
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ
ปิโสภะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
วันมาฆบูชา เป็นวันที่เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้า หลังจากที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ได้9 เดือน เมื่อเสร็จ กิจ ในการแสดงธรรม ที่ทำสุขรสถาตาแล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จมา ประทับที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธในประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้นเป็นวัน ขึ้น15 ค่ำเดือน 3 ในช่วงบ่ายๆได้มีพระอรหันตสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประชุมกัน เรียกว่าประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูปด้วยกัน นับเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันมาฆบูชาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาต จาตุรังคะ แปลว่าการประชุมด้วยองค์สี่ จาตุระแปลว่าสี่อังคะแปลว่าส่วน แล้วก็สันนิบาตะแปลว่าการประชุม เพราะฉะนั้น ใน วันมาฆบูชาจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวัน ประชุมด้วยองค์สี่ องค์สี่มีอะไรบ้าง อย่างแรกพโยม เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า 1,250 รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างที่กล่าวไปแล้ว อย่างที่สอง พระอรหันต์ทั้ง 1,250 รูปเนี่ย เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในที่นี้ก็แปลความหมายว่า บวชโดยพระพุทธเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นอุปัชฌายะบวชให้นั่นเองโยมนะ โดยตรงจากพระพุทธเจ้า อย่างที่สาม ภิกษุ 1,250 รูปเหล่านั้น เป็นผู้ทรงอภิญญา อภิญญาในที่นี้ก็คือแปลว่ารู้ยิ่ง รู้จิตใจ รู้การเกิดเหตุเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาบนโลกใบนี้ อย่างที่สี่ ก็เป็นวันพระจันทร์วันเพ็ญคือวันเพ็ญเดือนสามนั่นเอง เมื่อ เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มาแล้ว พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยถือโอกาสนี้ในการประกาศนโยบาย ในการทำงาน ให้กับพระพุทธศาสนา เหมือนกับรัฐบาลที่ประกาศนโยบายในการทำงาน พระองค์ก็มีนโยบายเช่นเดียวกันในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเรา เราเรียก นโยบายนี้ว่าโอวาทปาติโมกข์ เป็นใจความสำคัญหลักในทางพระพุทธศาสนา นะ อย่างแรกที่พระองค์ทรงประกาศ เป็นธรรมะที่เป็นหลักการ นะโยมหลักการก็คือ สิ่งที่เป็นเนื้อหาใจความหลักๆนั่นเอง นะ เรียกว่าหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก หลักการก็คือหนึ่ง นโยบายของพระองค์ก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ไม่ทำบาปในที่นี้ก็หมายความว่างดเว้นจากการ สิ่งไม่ดีทั้ง10อย่าง ความชั่วทางกายทางวาจาและความชั่วทางใจ ทางกายก็คือ3อย่างศีล3ข้อข้างบนนะโยมนะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ความชั่วทางวาจาก็คือศีลข้อที่4งดจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ อย่างที่3ก็คือความชั่วทางใจ อันได้แก่ การอยากได้สมบัติของคนอื่น การผูกพยาบาท หรือความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม อันนี้คือคำสั่งสอนที่เป็นหลักการ อย่างที่สอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม ก็ได้แก่ กุศลกรรมบถ10ประการ เรียกว่าทำฝ่ายดีว่างั้นเถอะนะโยมนะ ความดีทางกายที่เราสามารถทำได้ก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีการช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน ที่เอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ มาเป็นของตนการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในการไม่ประพฤติผิดในกาม ความดีทางวาจาก็มี4ทางเช่นเดียวกัน ได้แก่การไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดคำที่อ่อนหวานคำที่เป็นจริง พูดเกิดความสามัคคีพูดถูกกาลเทศะ อย่างที่สามก็คือ การทำดีทางใจ นะ การไม่โลภอยากได้สิ่งของของคนอื่นไม่ผูกอาฆาตพยาบาท มีความปรารถนาดีมีความถูกต้องมีความเข้าใจ ในทำนองคลองธรรม เช่นเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้ก็คือการเห็นถูกต้อง อย่างที่สาม ก็คือการชำระจิตของตัวเองให้ผ่องใส ปราศจาก กิเลสเครื่องกลางกั้นหรือที่เราเรียกว่านิวรณ์ คือ สาเหตุแห่งการ ไม่ให้เราทำความดี อย่างแรกก็คือ ความพอใจในกามกามฉันทะ อย่างที่สองความพยาบาท ปองร้าย อย่างที่สาม ความ หดหู่ความท้อแท้ ซึ่งเรียกว่าถีนมิทธะ อย่างที่สามคือความฟุ้งซ่านรำคาญเรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะ อย่างที่ห้า ความลังเลสงสัย เช่นว่า ทำดี จะได้ดีหรือเปล่า หรือว่าทำชั่วจะส่งผลเป็นยังไงอะไรยังไงอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของในเรื่องของ ธรรมะที่เป็นหลักการ อุดมการณ์ คือความเป้าหมายเป้าประสงค์ในทางพระพุทธศาสนาก็คือพระนิพพานของมนุษย์ทุกคน อย่างแรกก็คือ สิ่งที่ จะเข้าถึงนั้นก็คือเรื่องของ ต้องฝึกความอดทนอดกลั้น ไม่ทำบาปทั้งกายวาจาและใจ อย่างที่สองความไม่เบียดเบียนได้แก่การเว้นจากการทำร้ายรบกวนหรือเบียดเบียนคนอื่น อย่างที่สามความสงบ อย่างที่สี่ที่เป็นสิ่งสูงสุดที่มวลมนุษยชาติปรารถนานั้นก็คือเรื่องของพระนิพพานนั่นเอง ซึ่งหมายถึงการดับทุกข์ เป็นเป้าหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นได้จากการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม ที่มีองค์แปดหรือเราเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง อย่างที่ สาม วิธีการหก วิธีการที่จะเข้าถึง ความ ไม่มีทุกข์หรือการมีแต่ความสุข อย่างแรกก็คือ การไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้าย และไม่โจมตีใคร อย่างที่สองไม่ทำร้ายได้แก่ไม่เบียดเบียนคนอื่น อย่างที่สาม สำรวมปาติโมกข์อันนี้เป็นศัพท์ภาษาของพระคุณเจ้า ซึ่งในทาง พุทธศาสนาทั่วไปก็คือความเคารพ กฎระเบียบวินัยกติกาขนบธรรมเนียมของบ้านของเมืองของสังคมนั้นๆ อย่างที่สามก็คือรู้จักประมาณ รู้จักการใช้จ่ายรู้จักการ บริโภคสิ่งของต่างๆอย่างที่ห้าอยู่ในที่อันสงัดเงียบ มีเวลามีโอกาสก็ เข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศลบ้าง อย่างที่หก ก็คือการฝึกหัดจิตหัดใจของเรานั้นให้มีคุณภาพมีความแข็งแกร่งสามารถที่จะต่อสู้ปัญหาอุปสรรคพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ อันนี้ คือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศเนื่องในวันมาฆบูชา ฉะนั้นจึงขอ อนุโมทนาสำหรับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามา ร่วมบุญร่วมกุศลในการ มาฆบูชา แล้วก็ทำพิธีเวียนเทียนในวันนี้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้ กำหนดค่อยๆลืมตาขึ้นนะโยมนะต่อไปเราทั้งหลายจะได้ กล่าว คำถวาย ดอกไม้ธูปเทียน เป็นลำดับสืบต่อไป โยมเปิด ไฟให้หน่อยโยมนะ